สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวมาอีกแล้วค่ะ มากับพิมพ์นะคะทำไข่ต้มให้รูปสวยนะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะคะ นี่จะเป็นไข่ต้มนะคะ ที่พี่แมวปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ไข่ต้องอุ่นๆนะ พี่แมวจะใส่ในพิมพ์นี้นะคะ นี่ มาเลยนะคะ นี่นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ นะคะ ใส่ลงไปในนี้แล้วก็กดพิมพ์นะคะ ค่อยๆกดค่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ แช่ไว้ในน้ำเย็นค่ะนะคะ 10-20 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ มาค่ะ มาดูพิมพ์นี้กันบ้างนะคะ นี่ ไข่ก็อุ่นๆอยู่นะคะ ใส่ไปยังไงดีเอ่ย จะได้เห็นรูปหมูสวยๆ นี่นะคะ ใส่ไปอย่างนี้เลยเนาะ พี่แมวใส่อย่างนี้เลยอ่ะ กดเลยนะคะ ปึ๊บ แช่ในน้ำเย็นนะคะ 10-20 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะนะคะ นี่ออกตอนนะคะ มาค่ะ เราจะมาแกะไข่ดูกันนะคะ ไปแล้วลูกกระต่ายค่ะ เสียงสองน่ารัก จะเห็นไหมคะว่ามีเขา ไข่เขาใบใหญ่นะ เขาก็เลยออกมาด้านนี้เยอะตัดได้ค่ะนะคะ ตัดให้สวยๆค่ะนะ เล็มออกไปเลยค่ะ ให้ขอบเขาสวยๆ ไข่พี่แมวอาจจะใหญ่ไปหน่อย ไข่ไก่นะคะ เราก็สามารถเอาออกได้ เราก็เอาออกแบบนี้นะคะ เอาออกไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ กระต่ายน้อยของเราเห็นไหมคะ <laughs> น่ารักค่ะ มาค่ะ จะมาเอาลูก ไข่ออกจากพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ เจ้าหมีเห็นไหมคะ อันนี้หูจะไม่ค่อยถึงหน่อยเพราะไข่ใหญ่ไม่พอนะคะ เพราะทรงนี้ก็เป็นทรงกว้างเลยหาไข่ที่จะใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้ยากนะคะ ก็ได้แค่นี้ก็โอเคนะ ส่วนเกินเราก็ตัดออกนะคะ ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็ไม่รู้จะตั้งยังไง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นรูปชัดๆนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปหน้าหมีนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปหน้ากระต่ายค่ะ เหมาะมากนะคะสำหรับปาร์ตี้ของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวพักนี้ท่านผู้ชมจะว่าเอ๊ะพี่แมวทำไมเอาเรื่องพิมพ์มาเสนอ ก็อยากมีอะไรแปลกๆเนาะเวลาจัดงานปาร์ตี้กันนะ อย่างพี่แมวอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะมีปาร์ตี้วันเด็กนะคะ ของเด็กๆเนี่ยสำหรับวันเกิดเนี่ยก็จะทำแบบนี้แหละค่ะไปนะคะ ค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะสำหรับการใช้พิมพ์ทำไข่ต้มรูปต่างๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มีปูกระต่ายค่ะ นี่นะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ